สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคน ขอพระเจ้าอวยพรท่านวันนี้ หวังว่าทุกคนก็มีความสุขในพระเยซูคริสต์วันนี้ ข้อพระคัมภีร์ที่จะอ่านวันนี้ก็อยู่ที่พระธรรมสุภาษิตบทที่ 18 ข้อที่ 10 ได้อ่านว่าจังซี่พระนามของพระยาเวห์เป็น ป้อมอันแข็งแกร่ง เป็นป้อมอันแข็งแกร่ง คนที่ทำตามใจพระเจ้าวิ่งเข้าไปในป้อมแล้วปลอดภัยปลอดภัยนะครับ เนาะอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่านว่าอย่างสี่นะพระนามพระยาเวห์เป็นป้อมปราการมั่นคง คนชอบธรรมวิ่งไปหลบอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าในโลกนี้ไม่ค่อยมีที่ที่รู้สึกปลอดภัยแล้ว เนาะ เพราะว่าเรากลัวโรคโควิด-19 กลัวปัญหาเศรษฐกิจกลัว สิ่งที่เราเห็นกำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ก็รู้สึกว่า โลกไม่ค่อยมั่นคงเนาะแล้ว มีการต่อสู้กันมี สงครามมี หลายอย่างนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ที่น่ากลัว แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับลูกพระเจ้าสำหรับคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเราบ่ต้องย้าน สิ่งใดๆเพราะว่าพระเจ้าเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งของเราเราสามารถที่จะวิ่ง ซ่อนตัวไว้ ในพระเยซูคริสต์เจ้ารู้ว่าพระเยซูจะดูแลลูกศิษย์ของเพิ่นพระเยซูจะปกป้องเราจากสิ่งที่ มารจะพยายามทำเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราได้นอกจากที่พระเจ้าทรงให้อนุญาตให้มันเกิดขึ้นคันว่าเฮากำลังไปกับพระเยซูพึ่งพระเยซูแล้วก็เป็นคนชอบธรรม โดยการ ติดตามและก็เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ก็วันนี้อยากจะให้ เพลงสักเพลงหนึ่งที่ได้พูดถึงนี้เนาะที่อยู่ที่ได้เป็นที่มาจากข้อพระคัมภีร์ด้วยเนาะที่พูดถึง การซ่อนตัวไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเนาะ ไป อยู่ใน หนังสือเพลงของเราเนาะบทที่52ซ่อนข้า ไว้ ใต้ปีกพระองค์ โอ้ คุณค่า ในพระหัตถ์ อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนื สิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า ยืนยันพักสงบในพระเยซู ด้วยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำรามข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า เฮายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า เฮายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า พี่น้องครับ ให้เราซ่อนตัวของเราไว้ในพระเยซูคริสต์เจ้า เฮายืนอยู่ได้ เนาะเพราะว่าเราอยู่ใต้การดูแลของพระองค์ โอ้พระเจ้าขอให้พระองค์ทรงดูแลพี่น้องของเราทุกคนปกป้องเขาจากโรคภัยไข้เจ็บทุกโรคจากอุบัติเหตุจากสิ่งที่เลวร้ายสุยาสุแนว ขอให้พระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือเฮาสุผู้สุคนในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน